เพราะฉะนั้นระบบความเชื่อของคนในสมัยนั้น ต้องมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน ระหว่างเมืองศรีเทพกับเขาถมอรัตน์ ซากอิฐขนาดมโหฬารจึงค่อยๆเผยโฉมให้เห็น คนไทยจึงได้เห็นถึงความอลังการที่นี่นะฮะ เมืองนครปฐมกับเมืองศรีเทพไล่เลี่ยกัน เมืองศรีเทพเก่ากว่าเมืองนครปฐม สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยังไม่มีรับพุทธศาสนาไม่ได้รับผ่าน ไม่มีสวรรค์นะครับ มีแต่ฟ้ากับดิน ผีและคนเที่ยวไปมาหากันบ่ขาด หมายความว่าผีกับคนอยู่ด้วยกัน ไปมาหาสู่กัน
Daddy do ป่าป๊าทำ
สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้ก็กำลังล่องกลับ ขากลับพอดีแวะมาแถว อุทยานศรีเทพครับ แต่อันนี้ไม่ใช่อุทยานศรีเทพนะครับ เป็นเขาคลังนอก เป็นโบราณสถาน เก่าแก่ของที่นี่ฮะ เงียบเชียบมากครับ คนก็ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
เขาคลังนอก มหาสถูปเมืองศรีเทพ โบราณสถานเขาคลังนอก ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เรานี่เอง อยู่ทางด้านทิศเหนือของเมืองโบราณศรีเทพ ห่างออกไปประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งกรมศิลปากรเขาสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานประกาศมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2506 นะครับ จากนั้นราวๆ 45 ปีต่อมาก็ประมาณปี 2551 ก็มีโครงการขุดแต่งแล้วก็ปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ของซากอิฐขนาดมโหฬารจึงค่อยๆเผยโฉมให้เห็น คนไทยจึงได้เห็นถึงความอลังการที่นี่นะฮะ สำหรับที่มาของชื่อเขาคลังนอก ชาวบ้านเรียกกันมาแต่เดิมนะครับ เพราะก่อนที่จะมีการบูรณะเนี่ย มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับภูเขาสูงใหญ่ โดยเชื่อกันว่าน่าจะมีทรัพย์สมบัติและอาวุธเก็บรักษาอยู่ภายใน อีกทั้งในเขตเมืองโบราณศรีเทพ มีโบราณสถานที่มีลักษณะคล้ายภูเขา เรียกว่าเขาคลังใน จึงเรียกโบราณสถานที่มีลักษณะคล้ายภูเขาที่ตั้งอยู่นอกเมืองว่าเขาคลังนอก ลักษณะทางสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นสถูปที่ตั้งอยู่บนฐานขนาดใหญ่ มีพื้นที่ประกอบศาสนพิธีอยู่ด้านบน มีรูปแบบศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียชัดเจนมาก อายุสมัยก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆสัก 1,200 ถึง 1,300 ปีมาแล้ว หรือในช่วงวัฒนธรรมทวารวดี และมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับชุมชนที่เจริญขึ้นที่เมืองโบราณศรีเทพ และเขาถมอรัตน์อย่างใกล้ชิด ศาสตราจารย์ดร.ผาสุก อินทราวุธ ผู้ล่วงลับ อดีตคณบดีคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร เคยแสดงความเห็นเกี่ยวกับเขาคลังนอกว่า ไม่ใช่สถูปธรรมดา แต่เป็นถึงมหาสถูปสำคัญ รับคติการสร้างจากพุทธศาสนามหายาน ที่นิยมสร้างอาคารบนฐานสูง รูปแบบผังมณฑลจักรวาล และมีความสัมพันธ์กับเขาถมอรัตน์ ที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองศรีเทพไปทางทิศตะวันตกเกือบ 20 กิโลเมตร โดยมีภาพสลักเกี่ยวกับพุทธศาสนามหายาน อยู่ภายในถ้ำบนยอดเขา และน่าจะมีอายุร่วมสมัยกัน ข้อมูลจากกรมศิลปากรระบุว่า จุดเด่นของโบราณสถานแห่งนี้อยู่ที่หลักฐานที่ฐานอาคาร ซึ่งยังคงสภาพสมบูรณ์มาก มีความอ่อนช้อย แต่ซ่อนความแข็งแกร่งแฝงไว้ โดยมีกลิ่นอายแบบอินเดียผสมผสานอยู่ กล่าวได้ว่าในประเทศไทยยังไม่เคยพบโบราณสถานในสมัยเดียวกัน ที่ยังคงสภาพและมีขนาดใหญ่มากเท่านี้มาก่อน จึงสะท้อนคุณค่าทางรูปแบบศิลปกรรมอย่างชัดเจน นักโบราณคดีกรมศิลปากร ผู้ขุดแต่งโบราณสถานเมื่อปี 2551 หรือกว่า 10 ปีก่อน ระบุว่าสภาพเดิมก่อนการดำเนินงานทางโบราณคดี พบว่ามีลักษณะเป็นเนินทรงกลมคล้ายภูเขาขนาดใหญ่ มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบ มีเศษอิฐและศิลาแลงกระจายอยู่ไปทั่วบริเวณ บริเวณด้านบนเนิน มีหลุมลักลอบขุดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นลักษณะเป็นโพรงลึกลงไป ทำให้เห็นโครงสร้างภายในที่ก่อด้วยอิฐอย่างชัดเจน ก็มีโจรมาขโมยนะครับ น่าจะมาขุดหาสมบัติ ผังอาคารมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีการยกเกตหรือเพิ่มมุมตามระเบียบแบบแผนอาคารแบบทวารวดี ฐานมีขนาดเฉลี่ยด้านละ 64 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 20 เมตร โดยใช้ศิลาแลงก่อสูงขึ้นไปจนมีขนาดใหญ่โต แบ่งเป็น2ชั้นหลักๆ โดยแต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร มีการประดับตกแต่งโดยการขุดซุ้มอาคารคล้ายอาคารจำลองหลายขนาดที่มีเสาประดับ วางซ้อนลดหลั่นกันไปโดยรอบ แต่ไม่พบร่องรอยการฉาบปูนและปูนปั้นประดับเหมือนที่โบราณสถานเขาคลังใน บางจุดยังคงมีลักษณะคล้ายรูปแบบศิลปกรรมแบบอินเดียอย่างชัดเจน คือการก่อซุ้มลักษณะโค้งแบบกุทุที่พบมากในสถาปัตยกรรมแบบอินเดีย รวมทั้งยังพบชิ้นส่วนยอดของสถูปขนาดเล็กที่ใช้ประดับอาคารอีกด้วย และอาจมีบันไดทางขึ้นสู่ด้านบนทั้ง4ด้าน แต่ละด้านมีซุ้มประตูตั้งอยู่ด้านบน เพื่อประกอบศาสนพิธีที่ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว บนฐานเขียงด้านทิศตะวันออก ยังปรากฏร่องรอยของหลุมเสาไม้จำนวน4หลุม แต่ไม่พบร่องรอยของกระเบื้องมุงหลังคาดินเผา นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของการก่อศิลาแลงทับซ้อนอยู่บนชั้นพังทลาย แสดงถึงการเข้ามาใช้พื้นที่ประกอบศาสนพิธีด้านบนในสมัยหลังอีกด้วย องค์สถูปด้านบนก่อด้วยอิฐแบบทวารวดี ที่มีร่องรอยของแกลบข้าวผสมอยู่ในเนื้ออิฐ ลักษณะสถูปประกอบด้วยฐานเขียงที่ซ้อนกันตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง เหนือขึ้นไปพบว่า มีร่องรอยของการก่อลดชั้นและยกเกตที่มุม ซึ่งอาจเป็นองค์สถูปทรงกลมตั้งอยู่ด้านบน แต่ปัจจุบันก็ได้พังทลายลงไปแล้ว ครั้นลองขยับมามองภาพกว้างของเมืองศรีเทพนะครับ ก็ยิ่งเสริมให้เห็นว่าความสำคัญของมหาสถูปแห่งนี้ นักวิชาการวิเคราะห์ว่า อยู่ภายใต้แนวคิดเขาศักดิ์สิทธิ์ โดยเมืองโบราณแห่งนี้อยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสัก และมีพัฒนาการทางวัฒนธรรมที่ต่อเนื่องและยาวนาน นับตั้งแต่ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย หรือราว 2,000 กว่าปีมาแล้ว ต่อมาได้ขยายตัวและเจริญขึ้น โดยรับวัฒนธรรมจากภายนอก ซึ่งเข้าใจว่าได้รับจากบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งได้แก่ วัฒนธรรมทวารวดีที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียผ่านมาอีกทอดหนึ่ง ปรากฏหลักฐานประเภทอาคาร สิ่งก่อสร้างจำนวนหลายแห่ง จนกระทั่งอิทธิพลเขมรโบราณได้แผ่เข้ามา เมืองนี้ก็ได้รับอิทธิพลและเจริญขึ้นด้วยเช่นกัน หลักฐานสำคัญที่ยังคงเหลือให้เห็นในปัจจุบันคือ ปรางสีเทพ และปรางสองพี่น้อง ซึ่งมีลักษณะการก่อสร้างแบบปราสาทแบบเขมร โดยรวมระยะเวลาที่เมืองนี้เจริญขึ้นนั้น นับเป็นเวลาเกือบ 1,000 ปี นักโบราณสถานยังสันนิษฐานว่า จากตำแหน่งของเมืองศรีเทพที่ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อทางอารยธรรมของสองภาค คือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงไม่น่าแปลกใจที่เมืองนี้ได้เจริญขึ้นพร้อมกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่า มีการส่งผ่านองค์ความรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากอารยธรรมต้นกำเนิด จนกระทั่งได้ผสมผสานและมีรูปแบบที่ลงตัวเป็นของตนเอง สืบเนื่องมาจนล่มสลายไปในที่สุด เขาคลังนอกอยู่บริเวณทิศเหนือนอกเมือง คุณลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ เมืองนครปฐมกับเมืองศรีเทพไล่เลี่ยกัน เมืองศรีเทพเก่ากว่าเมืองนครปฐม แต่ว่าพระปฐมเจดีย์ซากเดิม มันอายุพอๆกันนั่นแหละครับ อยู่นอกเมืองเหมือนกัน องค์พระปฐมเจดีย์ก็อยู่นอกเมืองนครปฐมโบราณ นี่ก็อยู่นอกเมืองศรีเทพเหมือนกัน สวดทรงองค์เอวลักษณะศิลปะสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับชวาอินโดนีเซีย บางคนก็ว่าคล้ายกับบุโรพุทโธที่เกาะชวาครับ โครงสร้างของรัฐสมัยก่อน เขาติดต่อกันทางทะเลเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอิทธิพลต่างๆนานา เขารับส่งต้นตอมาจากอินเดียได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แล้วแต่ละฟากแต่ละฝั่งก็ติดต่อกัน ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องกันปกติ โบราณสถานนอกเมืองมักจะเป็นโบราณสถานสำคัญ เมื่อเทียบกับกรณีพระปฐมเจดีย์ การที่เป็นโบราณสถานสำคัญ หรือศาสนสถานสำคัญ มันต้องมีความสำคัญมาก่อนจะสร้างศาสนสถานทั้งนั้น แต่ถ้าเทียบกับบางแห่งเท่าที่ขุดพบนะครับ เป็นที่ฝังศพของตระกูลหัวหน้าเผ่า ตระกูลหัวหน้าเมือง เพราะมันต้องคิดว่าทำไมถึงต้องมาสร้างตรงนี้ เมืองก็มีทำไมไม่สร้างในเมือง มันต้องมีความสำคัญแบบนี้ บันไดทางขึ้นลงทั้งหมดมี4ด้าน4ทิศ ขึ้นได้หมดเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นักโบราณคดีทำไมถึงให้ความสำคัญ กับทางด้านทิศตะวันตก เขาบอกว่าตอนขุดค้นทางด้านทิศตะวันออกมันถูกปิดด้วยก้อนหิน บันไดด้านทิศตะวันออกกับอีก2ด้านมันถูกปิด โดยเฉพาะทิศตะวันออกมันถูกปิด หมายความว่าไม่มีการให้ขึ้นลง ปิดมาตั้งแต่แรกขุดก่อนขุดพบ แสดงว่าปิดมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วครับ เปิดให้ขึ้นทางเดียว ขึ้นลงทางเดียวคือด้านทิศตะวันตก แต่หากเราดูทางทิศตะวันตกแล้ว ไปประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นเขาถมอรัตน์ เขาถมอรัตน์อยู่ทางทิศตะวันตก รูปร่างของเมืองศรีเทพ มีถนนเชื่อมโยงไปถึงอำเภอโคกเจริญ ขึ้นไปภูทับเบิกไปเพชรบูรณ์ เขาคลังนอกอยู่ทางทิศเหนือของเมือง เมืองนี้อยู่ตรงเขาถมอรัตน์ มองมาทางทิศตะวันตกเป๊ะเลยครับ ตรงกัน เพราะฉะนั้นระบบความเชื่อของคนในสมัยนั้น ต้องมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน ระหว่างเมืองศรีเทพกับเขาถมอรัตน์ ภูเขาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยังไม่มีรับพุทธศาสนาไม่ได้รับผ่าน ไม่มีสวรรค์นะครับ มีแต่ฟ้ากับดิน อยู่ในพงศาวดารล้านช้าง เขาบอกว่าการเมื่อการก่อนนั้น ก็เป็นดินหญ้าเป็นฟ้าเป็นดิน ผีและคนเที่ยวไปมาหากันบ่ขาด หมายความว่าผีกับคนอยู่ด้วยกัน ไปมาหาสู่กัน ที่เรียกว่าผีขวัญนั่นแหละครับ ขวัญยังไม่ตาย แต่ไปอยู่บนฟ้า ก็สื่อสารกันไปมา โดยผ่านภูเขาและผ่านการเข้าทรง เข้าทรงเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องขวัญ อินเดียไม่มีเข้าทรง Southeast Asia ก็เป็นเชื่อเรื่องการเข้าทรง อันนี้แหละที่จะเป็นตัวต้นตอทำให้เกิดลัทธิเทวราชต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ทาง Daddy do ป่าป๊าทำลองมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับฟัง น่าลองไปเที่ยวนะครับ สถานที่แห่งนี้ โบราณสถานอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปหน้าจะเป็นอะไร ลาไปก่อนนะครับ ขอติดตามชมนะครับ
Daddy do ป่าป๊าทำ